ไปเดินตลาดช่องจอมกันทุกคน เมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นผิดต้องมาฝั่งนี้ ฝั่งที่จะไปด่านเขมรน่ะ นี่ดูถุงเท้า
อันนี้ขายผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
ไชน่าทาวน์ ใช่พี่สาวมาตอนถูกไฟไหม้ไง
ใช่
เนี่ยมันก็เลยไม่ได้มานานแล้ว ที่มึงบอกอะที่ไฟไหม้เนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูผ้าห่มให้มัน เดี๋ยว เฮ้ยลูกมันจะเอาไหมเนี่ย3 ตัว 100เอง เดี๋ยวถามลูกก่อนเขาฝากซื้อ
ครับ ผมก็ชอบเอาในผม
เอาตรงเดี๋ยวก่อน โอ้ยเอาดีๆนะ ไปอันนี้ขุดเองบอก
เนี่ยหนูเคยซื้อผืน 150 บาท
อืม ไอ้ช่างนี่มันโลมั้ย
เอ๊ะเขาบอกว่ามาซื้อตอนหน้าหนาวเขาได้ขายแพง
ฮะ
โลมันโลใบคำแล้ว
บอกจริงมา
เอามุย
บอกคมมาโลมา
แต่นี่เอากัดรัวกับโลมานะ
50
50 บาท
เอากัด 60 บาทตอนนี้โลสักยอดต้อง60อมยอดยอดจังหน่อยมันจะยากไอ้
โอ้ยถึงไหมเนี่ย
อืมครับ
เจหากินไม่ได้โกง
ในตรง
ผ้าขนหนูว่ามีอะไรบ้าง กลมเบียเท่าไหร่น้อง ประมาณดม
490
โอ้ย มีเสื่อ โอ้ยนี่ที่นอนเอาไปปูข้างบนไหม เดินดูก่อนใช่ไหม
Before down ไม่ได้ แต่ว่า SM
เท่าไหร่
Look.
เออมันก็ขาย 4,099 อยู่แล้วเนี่ย มาซื้อผ้าขนหนูทุกคน ไปดูเสือน้ำมันไหม
บ่แล้วนะมันบ่หา สองสีนี้
มะขามป้อมเพียบ เมื่อกี้เราซื้อของร้านนี้ ฉันดูนี้
Là, c'est sale, non?
อันนี้เมกไฟนะชลีเมกไฟ
หรือว่าตัวนี้เอ๋
Le blanc, c'est sale.
นี่เสเวียงนะ
โทษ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 
ผ้าห่ม
วันนี้ไปเที่ยวงานช่างเหรอคะ
ใช่
คนสุรินทร์คนสุรินทร์
คนสุรินทร์ คนคอมแมน
มาจากกรุงเทพนี่แหละถึงตะกี้
คอมแมนไม่เกี่ยว
นี่ไม่เอา
นี่พี่
ก่อไฟไง
แล้วก็เติม
อุ้ยวิลลี่เขาอยากให้เราได้กระโปรงเนาะ ดูเป็นผู้ชายจับกระโปรงให้เรา
เห็นว่าอะไรเอ๊ะ
โอเค
ก่อนจะกลับ2 วันไม่สุกเหรอ
ไม่เป็นไร
ฮะ
อันนี้เขาเก็บมาแล้วใช่ไหมเขาเก็บมาสดๆเลยเอ๋
จ้า อยู่ไปจะตน
ไปเก็บ
เอานี่ไป
นี่
เอานี่
ยังบ้านทมเนี่ย
ใน 50 50 มะม่วงอะไร
เขาไปบ้านติ๊กย้อนนี่ท่านแล้วจ้ะ
มะม่วง
ย้อนนี่ล่ะ
นี่ยังบ้านทมนี่ทมนี่นี่ทมนี่ทมนี่ทมนี่นี่
มาย้อนนี่ต้อง 3 กิโล 50 เนี่ยอาทบนะปันตะเคียเตบอกเลยมาตู้เนี่ย
มันก็ใหญ่นะตายมันใหญ่เหมือนกัน
นี่ นี่นี่นี่ no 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 no
อันนี้ทอมไม่แต่มวยนึง
เออ ยืชอบ
มีอันเดียว
มาย้อนนี่ต้อง3 กิโล50
อันนี้ยัว บายกิโล
มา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 
จ้า อันนี้มวยหบอ๋อมวยหบอ๋ออันนี้มวยหบ
เออ
พี่ดำ
เออยัวอันนี้
ย้อนหน้า
มึงจะกินมะขามป้อมไหม
เอาไหน
โนยัวอันนี้สะเดย
อันนี้มะมัวแกขมิ้นดูเนี่ย
อันนี้ สามแก้วขมิ้นเหมือนกันแต่ว่าลูกใหญ่3 โล 50 เออแต่มึงได้ลูกใหญ่อ่ะกูได้ลูกเล็กอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเหมือนกัน
វាមួយអាខុសគ្នា1គីឡូ
เจ๊
ประมาณดม
สามสิบชิกิ
50
50 บาท
ฮะ
50 บาท
ไปได้
โอ้ย
ชิ
ไหมอ่ะ
50 บาทเออ
กิมอ
เออ
ออกุลเด้อเนียง
À côté de 4 kilos.
จ้ะបង យកទៅ ជួយ ប្ដូរមក នេះ
อุ้ยลืมถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปลูกคอหรอก
เรามาซื้อมะม่วง
หนูไปขายหนูไม่ได้หนู
กุลเด้อ
จ้าเอาไหมคนสวย
มาโตโต
เฮ้ยมาตรงนี้มีผ้าห่มด้วยนี่ อันนี้อะไรพะมัน
ไปซื้อบ้านเรา
อ๋อ น้องอย่างนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยมันนี่สวยกว่าอีกดูสิ
อุ้ย นี่เหรอมันยอที่อ้อนมันบอกจะกินนี่เหรอ
ซื้อ เออ
นี่เขาเรียกมันอะไรอ่ะ
มันเทียน
อ๋อ
ไม่เผื่อเจอ
นี่สมอง
เฮ้ยอีตายมันได้สมบัติเยอะนะเนี่ย ห
ห่
อบผ้าตามผัว ไปหอบผ้าตามผัวไป
ของกินตาม
เฮ้ยกางเกงนี้สวยนะนี่
เอาดอกแดจ้ามาหมวก
อร่อย
ร้อยหนึ่งได้ตั้งเยอะ
100เหรอโอ้ยแคลเซียม
สามจาน50
อันนี้แมงอะไรนะลืม
อันนี้แมงอะไรอ่ะ
อันนี้
ไม่มี ไอแมงอะไรอ่ะ
แมงซอน
เออ
ไปข้างใน
เรา
เอากางเกงทหารไหมล่ะ
ไม่ อุ้ย
เท่าไหร่คะกางเกงนี้ มาช่วยถือหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวดูไม่มันจะมีกางเกง
เออยากได้เป็นชุดนี้แหละเอมีใจ
ซื้อไหมล่ะ
อ๋อ220
โอ้ย คนเยอะ เออซักนี่ไงเนี่ยกระเป๋า
เออนี่ไงกระเป๋า
เออเอาหนึ่งเลย
เออใช่กำลังหากระเป๋าอยู่นี่นี่ไงกระเป๋านี่เอ
เออซื้อหนึ่งดีกว่า ซื้อหนึ่งแล้วก็ทิ้งอันนี้ลากอส
เนี่ย
บาทละ5,600พี่
เออใช่
เดี๋ยวนี้ทองแพง
หัวเส้งเฮงอ่ะ
อืม
ใช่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 เยาวราชนั่นแหละ
ใช่ครับ
ไปเฮีย
เออ
แต่เดี๋ยวนี้มีปัญญามีแต่จะขายทองมาซื้อกระเป๋าครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวงานช้างซื้ออีกนะงานช้างอะ
ไอ้ไฟนี่
งานช้าง ไปเถอะไปละไปเอออุ้ย
ไปไปไป อุ้ย
7 โล 100
อ๋อ
อีนี้
ตะโกนเสียงดัง
คนขายตกใจเนี่ย ข้างในมีอีก
อุ้ยขายเยอะแยะเลยอ่ะ
อุ้ยเยอะเยอะ มีแต่ของกินอุ้ยมีข้างในอีกอ่ะ
อุ้ยคุณลุงถ่ายรูป
นี่ได้อะ นี่ได้ของมาเยอะเลยทุกคนดูบิลลี่ดิบิลลี่ก็ได้ของ
เห็ดพึ่งจ้ะเห็ดรวมจ้ะ
เฮ้ยเห็ดอะไรนะเห็ดผึ้ง
เห็ดรวมเห็ดน้ำหมาก
อ๋อเห็ดน้ำหมากเห็ดผึ้ง
อันนี้เห็ดพึ่ง
โอ้ย
อันนี้เห็ดรวมนี่ทั้งเห็ดละโงกเห็ดข้าวไข่
เห็ดกะไข่เห็ดละโงกเคยรวม
ร้อยเดียวเลยจ้ะ
อ๋อเห็ดละโง่
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ชอมปิยงจัวดินี่ไงที่ตากอ่ะ อุ้ยที่นึ่งข้าวเหนียว เฮ้ยตะกร้าสวยมากเลย ตะกร้าสวยๆเนาะเออนี่ไง ครก โอ้ ปะวิจะบกเต็มเลยอ่ะ หูมะขามป้อม เยอะมากทุกคน หมาก มัน อะไร
อันนี้เรียกมันอะไรนะพี่
อันนี้มันเทียนมันนกค่ะ มันเทียนจ้ะ
มันเทียนมันนก
มันมีขี
มันเทียนกับมันนก
อันนี้สาคูอันนี้สาคูนี้นี่ โอ้ย5
ตึก
โล
ไปทุกคน
กระโปรงฟิว
โอ้โหดูดิดูดิ เยอะมาก มันเทียนเยอะเนาะ โอ้ มะม่วงกันเรียงสวยๆ มีหมากด้วยนี่
อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ
นี่หมากใครจะกินหมาก
ไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่ต้นอะไรเยอะแยะอุ้ยต้นนี้สวยนะ ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้าแถวนี้ โฟมได้อะไรมาเต็มเลยจ้า มะม่วงเยอะมาก
อุ้ยแล้วเรายกไปแล้วอ่ะ
นี่ถึงเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยมะขามป้อมทุกคน ว้าวว้าว เต็มเลย อุ้ยดูมะขามป้อมดิ ถังใส่เงินน่ะ
มาช่องจองฝั่งนี้จะมีของ
โอ้โหคนจะนับ ละออคนทน โอ้ตะลงไงตะลง ตะลงจะงานตะลง
ไม่มาไหนแล้วแม่ของเราจะมี
เออถึงสุรินทร์แล้วจ้า ออกจากช่องจอม นี่อำเภอปราสาท ในสุรินทร์ ไฟเขียวไง
ไม่มีไฟแดง
บิลลี่สวัสดีครับ
โอ้จังหวัดสุรินทร์เข้ามา ไม่ได้มานานนะแบบ
เจริญมากเลย
เปลี่ยนแปลงเยอะเลยอะ
พระอะไร อะไรเนี่ยพระอะไร บิลลี่ชี้อะไรพระอะไร นี่เอ้ยใช่ มันใกล้ในเมืองบ้านเราแล้วนี่
นี่มันในเมืองแล้วนะเอ๋
เดี๋ยวมันจะมีเห็นสีนรงจางวางไง
เออใช่
เดี๋ยวสิพูดอะแบบมี ดอง elephant อะเออจำได้ไหม มีฟัน elephant แล้วก็ค่อยเลี้ยวก็ตรงบ้านเลย
เดี๋ยวถ้าถึงตรงนั้นถ่ายนะ